สวัสดีครับวันนี้จะพาน้องๆมาดูการไล่หาสายไฟรั่วนะครับผมของ Nissan NV นะครับผมคันนี้มีการรั่วไหลของไฟนะครับผม เดี๋ยว Sandto พามาดูนะครับผม ขอปรับกล้องก่อนนะครับผม
ไอ้สายพานปั๊ม power
ครับผม
ขับรถไปไม่ได้หรอก
มาเรามาดูกันนะครับผมคันนี้ไฟรั่ว
แล้ว
อ๋อครับผม
ไปทักไปหาเขาแล้ว
อ๋อนี่ผมแก้ให้ใหม่ ได้อยู่
ได้
ไหนเดี๋ยวเรา
ยังไม่มีมันรอบนะนี่มัน
อ๋อดูก่อนได้ดีนะไม่ถ้าเราอย่างอื่นโอเคแล้วเราเปลี่ยนตามหลัง เดี๋ยวนะผมจะวัดให้ดู นี่
ไฟมันรั่วใช่ไหม
ใช่มันอันนี้มีลบแต่พอเรากุญแจนี่ครับผมไฟรั่วอยู่ที่ 6.9 โวลต์ ครับผมไฟรั่วอยู่ที่ 6.9 โวลต์เอาเช็คแลมป์เช็คแลมป์ไฟรั่วเป็นตัวนี้ เช็คแลมป์เช็คไม่ได้ก็ได้อยู่เช็คแลมป์เช็คได้ครับผมไฟรั่ว 6.9 โวลต์ แต่ ผมดูแล้วมันจะรั่วที่สายสีดำตรงนี้ สายด้านใน แต่ไม่รู้สายด้านในมาจากไหน สายด้านในนี้ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะผมผมจะเปิดกุญแจครับผม รั่วอยู่ 3.8 โวลต์ครับผมรั่วอยู่ 3.8 โวลต์ ก็จะรั่วน้อย แต่ถ้าเราเสียบสายสีดำเนี่ย
ครับเยอะขึ้นเลย
จะรั่วใช่จะรั่ว8โวลต์เมื่อกี้เนาะแต่ถ้าวัดจริงๆในสายสีดำเนี่ยมันรั่วมาก็อยู่ประมาณ 3.9 โวลต์ แต่ถ้าเราต่อตรงนี้เช็คแล้วไม่สามารถเช็คได้ไม่ติด สายไม่ติดครับเดี๋ยวต้องใช้มิเตอร์วัดครับผมถึงจะรู้ว่ามันมาแค่ 3.9 โวลต์แบบนี้แต่ที่ผมไล่หาสาเหตุว่าไอ้สายตรงนี้เนี่ยมันมาได้ยังไง 3.9 โวลต์ ผมก็เลย แหม่ เสียบเข้าไปครับผมเข้าไปแล้วทีนี้ นี่เป็นกาวเปิดปุ๊บไฟรั่วเห็นไหมเสียบเข้าไป 7.1 โวลต์ทีนี้ผมกำลังจะไล่หาว่าสายไฟที่มันรั่วออกมาเนี่ยมันรั่วมาได้ยังไงทีนี้ผมบังเอิญทำสายกาวเนี่ยไปโดนทำสายกาวไปโดนตรงนี้ ให้น้องๆดูครับผมเพราะว่าผมคิดว่ากราวมันมาไม่ เยอะครับผมกาวมันมาไม่เยอะ ผมเอาสายกาวเนี่ยไปโดนปุ๊บแล้วทีนี้จากที่วัดไฟไว้ มันก็เป็นกาวครับผมก็แสดงว่า มันขาดกาวกาวมาไม่ค่อยดีมันขาดกาว
ซึ่งมันหรือเปล่าการซึ่งมันหรือเปล่าเส้นก็เลยครับ
ใช่กาว ใช่กาวที่มันขาดทีนี้ผมก็เลยใส่กาวให้มันใส่กาวให้มันแล้วปิด on อันนี้หนึ่งแล้วมันก็เป็นกาวครับผม on แล้วเนี่ย เมื่อก่อนไอ้ตอนนั้นสตาร์ทไม่ได้นะพี่
ไม่ได้
ไม่ได้ทุบเอากาวออก เป็น 8.3 โวลต์ เอาได้แล้วตอนที่ยังไม่ได้ใส่ไม่ได้ โอเคตอนนี้ กำลังจะไปหาซื้อครับผมก็ตอนนี้เราสรุปว่าเจอไฟรั่วแล้วผมก็คือมันขาดกาวครับผมไม่มีการแต่ก็แปลกนะขาดกาวแล้วไฟมันรั่วก็งงเหมือนกันก็คือวัดเราวัดที่ตัวรถมันก็มีกาวนะแต่พอเราเสียบตัวนี้ไปเนี่ยไฟรั่ว8 โวลต์เนี่ยวัดได้ทั้งคันเลยคือรั่วทั้งคันแต่ว่าที่เครื่องไม่รั่ว
อ๋อที่ยังไม่รั่ว
ใช่ที่เครื่องไม่รั่วแต่รั่วที่ตรงนี้ก็คือ
มันเป็นกาวตัวถังรั่ว
ใช่เนี่ยก็คือ ไฟมันรั่วที่ตัวถังหมดเลยผมวัดด้านหน้าด้านหลังรั่วหมดแล้วทีนี้แต่ที่เครื่องไม่รั่วที่เครื่องไม่รั่วก็คือ ไฟมันวิ่งมามันมาชนกันตรงนี้ชนกันตรงนี้แล้วมันทำให้ช็อตกันค่อยๆช็อตทีละหน่อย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 ใช่มันก็เลยมันถ้าไฟมันเยอะกว่านี้น่าจะไหม้
ตอนนี้ก่อนนะแข็งแน่นอน มาจับปุ๊บแตกเลย
ใช่แล้วที่มันช็อตกันตรงนี้เริ่มทำให้สายขาดปุ๊บ แล้วทีนี้สาเหตุที่ไฟมันรั่วได้ก็คือมันขาดกาวที่ผมบอกว่าเราเติมกาวให้มันปุ๊บไฟจากเส้นดำสีดำเส้นเนี่ยมันจะมาเป็นลบทันทีจะไม่มาเป็นบวกเพราะมันบวกแค่3โวลต์พอเสียบไปปุ๊บเนี่ยมันเพิ่มเป็น8โวลต์เลย8โวลต์9 10 11 12 3 4โวลต์จะเป็นไฟเข้าตัวรถแล้วก็ถือว่ารั่วหนักอยู่แล้วทีนี้มันก็สะสมกันเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้วิธีแก้ไขเราก็คือเราก็จะเพิ่มกาวให้ตัวถังมันอีก
มีขายใช่ไหมครับ ถ้ามีผมได้สั่งชุดสายไฟพวกนี้เลยอันนี้ 802เนี่ยหน้าจอกับไอ้เสาที่เนี่ย
ชุดสายไฟ สายกาวเราก็แค่สายนี้เองสายคุณพี่มีไหมคุณพี่มีสายใหญ่ไหมนี่แค่สายเองแล้วก็ใส่หางปลาแค่นี้เองแล้วก็มาต่อใช่เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะต่อสายกาวไปที่ตัวด้านใน
ที่นี่นะที่นี่
ผมต้องวิ่งไปหาซื้อ
เดี๋ยวผมไปซื้อให้
ได้ครับผมเอามาสัก
ลูกผมน่าจะมี กี่เมตร
2 เมตรก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวต่อตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาด้วยเอาประมาณนี้เลยครับ
ผมก็เตรียม
เอาสัก6อันก็ได้ครับผมแล้วเราก็จะต่อเข้าไปที่ตัวถังก็คือเราต่อตรงนี้ต่อที่เดิมมาตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะต่อตรงนี้ลงมานี่แล้วเราก็จะต่อที่เครื่องเข้าไปหาแถวแกนพวงมาลัยอันนี้
ได้
ก็น่าจะ ได้
โอเค
ครับผม
ครับ
ครับผมเอาไม่ได้อยู่แล้วครับพี่
วันนี้อยู่เสาร์ที่ตั้งแต่ทำงานเข้ากันเดิน
อ๋อครับผม